สวัสดีค่ะ ฝึกวันที่ต่อนะคะ วันนี้วันพุธวันกลางสัปดาห์แล้วนะคะ ถ้าใครเหนื่อยก็เหลืออีกแค่ 2-3 วันนะคะ ก็วันนี้น่าท่าทางจะเหนื่อยนะคะ กลางอาทิตย์เนาะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วเราก็มาฝึกวันที่กันต่อค่ะ Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันอะไร I dag er det onsdag. I dag er det onsdag นะคะ onsdag ตรงนี้นะ อันนี้ i dag คือวันนี้นะคะ วันนี้คือวันพุธ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ I dag er det 10. november 2021. I dag er det 10. november 2021. วันนี้ก็คือวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน ปี 2021 Hvilket år er det nå? Hvilket år er det nå? ตอนนี้คือปีอะไร ปีที่เท่าไหร่ ตอบว่า Nå er det 2021. Nå er det 2021. ตอนนี้ก็คือปี 2021 ค่ะ Hvilken måned er det nå? Hvilken måned er det nå? แล้วตอนนี้ล่ะ คือเดือนอะไร Nå er det november. Nå er det november. ตอนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายน Hvilken dag er det i morgen? Hvilken dag er det i morgen? แล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันอะไร วันนี้ onsdag นะคะ พรุ่งนี้ก็คือ torsdag วันพฤหัส ตอบว่า I morgen er det torsdag. I morgen er det torsdag. พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพฤหัสบดี Hvilken dag var det i går? Hvilken dag var det i går? แล้วเมื่อวานเนี่ยคือวันอะไร วันนี้ onsdag เมื่อวาน tirsdag เมื่อวานวันอังคาร ตอบแบบนี้ค่ะ I går var det tirsdag. I går var det tirsdag. เมื่อวานเนี่ยก็คือวันอังคาร ต่อไปค่ะ Hvilken dag var det i forgårs? Hvilken dag var det i forgårs? แล้ว2วันก่อนนะวันก่อนเป็นวันอะไร วันนี้ onsdag เมื่อวาน tirsdag 2วันก่อนนะคะ วันก่อนหน้านี้ก็คือวัน mandag คือวันจันทร์ ตอบแบบนี้ค่ะ I forgårs var det mandag. I forgårs var det mandag. วันก่อนเนี่ยก็คือวันจันทร์ เห็นไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วใช้คำว่า var สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือว่าเกิดขึ้นตอนนี้ใช้ er นะคะคำถามต่อไป Hvilken dag er det i overmorgen? Hvilken dag er det i overmorgen? แล้ววันมะรืนเนี่ยวันต่อจากวันพรุ่งนี้คือวันอะไร วันนี้วัน onsdag พรุ่งนี้คือวัน torsdag I overmorgen overmorgen ก็คือเลยวันพรุ่งนี้นะคะ Onsdag torsdag fredag นะคะ วันมะรืนนี้ก็คือวัน fredag คือวันศุกร์ค่ะ เราก็ตอบว่า I overmorgen er det fredag. I overmorgen er det fredag. วันมะรืนเนี้ยคือวันศุกร์ Hvordan er været i dag? Hvordan er været i dag? วันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ลองถามลองตอบนะคะครูอธิบายคำนี้นะคะ overmorgen over แปลว่าเลยไปนะคะ morgen ก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยก็บอกเทคนิคการจำนะคะ morgen ก็คือพรุ่งนี้ overmorgen แปลว่าวันที่เลยถัดจากวันพรุ่งนี้คือวันไหนก็คือวันมะรืนใช่ไหมคะ อีก2วันถัดไปนะคะ โอเคค่ะ ดูแล้วมีข้อสงสัยอยากแชร์ประสบการณ์ ชอบหรือไม่ชอบ หรือต้องการให้ครูปรับปรุงตรงไหน อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนมีวันพุธที่ดีๆนะคะ หรือพูดเป็นภาษานอชว่า Ha en fin onsdag ค่ะ Ha det!